กูไม่แคร์คำคน กูไม่สนคำด่า มีคนรักต้องมีคนเกลียดน้องเอ้ย ธรรมดา ยังไม่มีคนเหยียบจม ยามได้ดีคนอิจฉาพี่เจอมาเยอะน้องเอ้ย ตั้งแต่เป็นคนดังไม่เป็นอย่างฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นอย่างฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา เอาทุกคำดูถูก เก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกล อย่าไม่ฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย